แฟนนางงามรุ่นเก่าอย่างก๊อฟอะถวิลหาละกัน นางงามที่มีความเป็นนักการทูต มีความเป็นทำเพื่อสังคม เป็นแรงบันดาลใจ เป็นโมเมนต์ที่สุดแห่งปีในวงการบันเทิงของก๊อฟในปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานอกเรื่องหนังละกันเนาะ ซึ่งเป็นสิ่งที่อยากพูดมานานแล้วล่ะ แต่ว่ามันยังไม่ถึงจังหวะเวลาที่เหมาะสม นั่นคือมงฟ้ามงกุฎ Miss World มงแรกของไทยที่โอปอทำได้สำเร็จในปีที่ผ่านมา คือก็อยู่ในมุมของแฟนนางงามรุ่นเก่าที่ชื่นชอบบริบทนางงามแบบพี่ปุ๋ย อ่า แล้วก็เริ่มติดตามนางงามมาตั้งแต่ตอนที่เพื่อนก็ได้ Miss Thailand Universe ก็คือลูกจันทร์จันเจราจันโฉม หลังจากนั้นก็ดูมาเรื่อยๆสายสะพายไทยไม่ได้แข่งอะไรมาก แค่เข้ารอบตอนกวางฟ้ารุ่งตอนชามอ่ะ เราก็ดีใจมากแล้วเธอ จนกระทั่งมีแนทที่มาเป็นผู้เปิดประตูไทยแลนด์ในปี สองพันสิบห้า เนาะ หลังจากนั้นเราก็ยังคงคิดอยู่เสมอว่าเราอยากได้มงสาม โดยไม่ได้คิดเลยว่าไทยแลนด์จะได้มงหนึ่ง Miss World เมื่อไหร่ มันดูเป็นสิ่งที่แบบเป็นความฝันอันเลือนรางและดูไม่เป็นความ มันเป็นไปได้ยากมาก แล้วก็ไม่รู้ว่าอยู่มาจนถึงอายุ สี่สิบสอง แล้วอ่ะ ยังจะได้เห็นมงฟ้ากับไทยแลนด์หรือเปล่า จนกระทั่งโอปอลทำได้สำเร็จ และสิ่งที่โอปอลทำได้มันไร้ข้อกังหาจริงๆ แฟนนางงามรุ่นเก่าอย่างก๊อฟอะถวิลหาละกัน และก็ยังรู้สึกชื่นชอบนางงามแบบนี้ ก็คือนางงามที่มีความเป็นนักการทูต มีความเป็นทำเพื่อสังคม เป็นแรงบันดาลใจ เป็นการใช้พลังหญิง เพื่อที่จะเปลี่ยนโลกหรือเปลี่ยนสังคมในทางที่ดีขึ้น แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจอะไรหลายๆอย่างให้กับใครหลายๆคน คือก๊อฟดูนางงามมานอกเหนือไปจากความสวยที่ได้ นอกเหนือไปจากท่าโพส การเดินแฟชั่นต่างๆ สิ่งที่การดูนางงามที่มันทำให้ก๊อฟได้ในหลายปีคือการพยายามอยากเป็นคนที่ดีขึ้นแบบ แบบหลายๆคน นางงามหลายๆคนเป็นแบบอย่างสำหรับก๊อฟนะ ไม่ว่าจะเป็นพี่ปุ๋ย ไม่ว่าจะเป็นแนท เอย มาริยา มันคือ impact ของการเป็นนางงามอะที่มันไม่ใช่แค่ความสวยหรือมันหรือการต่อยอดในเรื่องของ entertainment มันคือความเป็นผู้หญิงที่ ที่ใช้ power ของความเป็นผู้หญิงอย่างที่แท้จริงที่ผู้ชายทำไม่ได้อะนั่นคือสิ่งที่ก๊อฟรู้สึกสัมผัสได้ว่า นั่นคือเสน่ห์ที่ทำให้ก๊อฟหลงรักการประกวดนางงาม และโอปอก็ทำให้การประกวดนางงามมันยังศักดิ์สิทธิ์เหมือนเดิมในวันที่ก๊อฟรู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่ก๊อฟหมด passion ในการดูนางงามไปเลย ด้วยบริบทที่มันเปลี่ยนไปด้วยหลายๆอย่าง ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากปรับ ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากเปลี่ยน แต่ ถ้ามันการปรับและการเปลี่ยนแล้วมัน change ไปทั้งหมดโดยที่เราไม่เหลือตัวตนของมันเลยอ่ะ นั่นคือสิ่งที่ก๊อฟรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะ โอปอลเหมือนเป็นแสงสว่างสำหรับแฟนนางงามยุคเก่าอย่างก๊อฟอ่ะ มันทำให้ passion ที่มันมอดไหม้ไปแล้วมันกลับมาลุกโชนขึ้นอีกครั้ง และกับการที่ได้ดูโอปอลในทุกๆ step ทุกๆย่างก้าวหลังจากที่ได้รับมงอ่ะ ในฐานะเจ้าของมงฟ้ามงแรกของไทยอ่ะ การปฏิบัติหน้าที่ของโอปอลมันไร้ที่ติมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในฐานะของนักการทูต ในฐานะของการทำองค์กรการกุศล ในฐานะที่ไปสัมภาษณ์อะไรต่างๆ หรืออย่างงานเขาดาวที่ ซี เอ็น เอ็น มาสัมภาษณ์โอปอลอะ มันเป็นอะไรที่ไร้ที่ติมากๆกับการสัมภาษณ์ของโอปอลที่เราทำให้เราได้เห็นถึงสาวน้อยที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเป็นนักการทูตอยู่ในตัว การใช้ภาษาที่ไม่ได้ยาก แต่มันมีความคมคายอยู่ในนั้น มันมีความรู้สึกถึง เอมพัตตี กับผู้ฟัง มันเลยทำให้แบบปีนี้มันเป็นปีที่อ่ะในฐานะแฟนนางงามคนหนึ่งเนาะ มันยังรู้สึกอิ่มใจมากๆกับสิ่งที่ได้เห็น โมเมนต์กับวันที่เชียร์โอปอล์มันไม่เคยมีความรู้สึกกับการเชียร์ Miss World ได้สนุกขนาดเนี้ย กับการประกาศทีละรอบทีละรอบทีละรอบอะมันบีบหัวใจมากๆ แล้ววันที่ประจูอะประกาศว่า Thailand อะ คือเราเชื่อว่าหลายๆคนร้องไห้ หลายๆคนเสียน้ำตา แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่เสียน้ำตาในนั้นก็ดูนางงามมาครึ่งชีวิต น่าจะเกินครึ่งชีวิต ก็ไม่รู้ว่าปีหน้ามันจะเป็นยังไงเนาะ กับการกับบริบทของการประกวดนางงามที่มันเปลี่ยนไป เราจะมีดาวหางฮัลเล่แบบโอปออีกหรือเปล่า ก็ตอบไม่ได้ ขอบคุณโอปอจริงๆ ขอบคุณโอปอ ขอบคุณครอบครัวโอปอที่เลี้ยงดูน้องมาอย่างดี ขอบคุณ passion ของน้อง ขอบคุณน้องที่ส่งพลังบวก แล้วก็แรงบันดาลใจหลายๆอย่างให้กับสังคม ขอบคุณแม่ปุ้ย ที พี เอ็น ด้วยเหมือนกัน ขอบคุณเพื่อนๆแฟนนางงามยุคเก่าเหมือนกัน ในยุคที่เราต้องรอว่ามันจะมีภาพไทยแลนด์หลุดออกมาจากเว็บแม่กองแม่เมื่อไหร่ รอว่าไทยแลนด์จะไปประกบเวเนซุเอลาเมื่อไหร่ ประกบละตินเมื่อไหร่ แต่วันนี้สายสัมพันธ์ไทยมันแข็งแล้ว ก็แล้วในบริบทที่มันเปลี่ยนไปก็ ก็คงส่งต่อให้กับเด็กรุ่นใหม่ๆที่ชื่นชอบนางงามและชื่นชอบกับบริบทใหม่ๆได้ดูกันอย่างมีความสุขแล้วกันเนาะ ในบริบทนางงามยุคนี้ก็คงต้องต้องยอมเฟดตัวเองออกไป เพราะมันคงไม่ใช่ที่ของเรา แต่ก็คงเป็นการดูอยู่ห่างๆ จนกว่ามันจะมีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกถึง passion ที่มันกลับมาโชติช่วงอีกครั้งในฐานะแฟนนางงามคนหนึ่ง